พี่ตาม SICT บ้างไหม
อ๋อ มีตามบ้างครับ ดร.
อ่าเขาถามว่าอาจารย์อาจารย์ประภาสครับหุ้น
บดินทร์
SICT น่าสนใจไหมครับกำไรเติบโตทุกปีแต่ทำไมปันผลปันผลต่ำต่ำมากครับ
อ๋อ อุ๊ย แหม เราจะเอาทั้งหุ้น Growth ทั้งหุ้นปันผลเลยเหรอ <laughs> ก็ต้องเลือกมั้ง ใช่ไหมครับ คือผมว่า พี่ว่านะ โดย โดยธรรมชาตินะเบิร์ตนะ ตัวหุ้น Growth หรือธุรกิจที่มันกำลังเติบโตอยู่
เออ
ก็ต้องใช้เงินทุนเยอะอะเบิร์ต ในการที่จะเอาไป invest อะไรบางอย่างนะครับ ทีนี้อย่างเคส ไอ SICT เนี่ย เอ่อ เงินที่จะ invest ในอุปกรณ์คงไม่เยอะนะครับ เพราะว่า resource ที่สำคัญน่ะคือพนักงาน
อืม
พนักงานที่ออกแบบตัว เอ่อ circuit ได้ ซึ่งยากมาก ๆ ในประเทศไทยเนี่ยนะ มีมหาลัยที่สอนเนี่ยแห่งเดียว แล้วก็มีอาจารย์ที่สอนได้คนเดียวเท่านั้น นักเรียน ไม่ใช่นักเรียน เอ่อ คนที่จบสายนี้ออกมาได้เนี่ยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยมีไม่ถึง สิบ คน ทั้งประเทศ
อันนี้สายอะไรนะทำอะไรนะหุ้น
ออกแบบวง แผงวง เอ๊อ ออกแบบวงจรครับ อา
ออกแบบวงจร
ออกแบบวงจร อา ทีนี้ถามว่ามันยากตรงไหน คือเบิร์ต เบิร์ตเคย เด็ก ๆ เคยเล่นไหม เด็ก ๆ พี่เคยซื้อหนังสือวิทยาศาสตร์มา แล้วก็ไปซื้อแผ่นพรินต์ แผ่น แผ่น แผ่นพรินต์น่ะ มาเขียน เขียนแผงวงจรเอง กัดเอง เชื่อมบัดกรีเอง อะไรอย่างเงี้ย เคยเล่นไหม?
ไม่เคยไม่เคยแต่แต่ตอนเรียนวิศวะคอมเรียนในไมโครโปรเซสเซอร์อะไรพวกเนี้ย
อ้าวเหรอเดี๋ยวบางที อา โอเค ๆ แต่อันเนี้ยมันเขียน
เออเออ
<clears throat> เอ่อ เขียนวงจอ เอ๊ย เขียน เขียน circuit ที่มัน ที่มันละเอียดมาก ๆ ในระดับแบบไมครอน ในระดับแบบ อะไรอย่างเงี้ย อา
อืมอืม
ออกแบบในระดับไมครอนนะ
ก็น่าจะต้องเขียนผ่านซอฟต์แวร์ถูกป่ะ
ใช่ครับ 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 ใช่
เออครับ
ครับแล้วก็ แล้วก็ระดับนาโน อะไรอย่างเงี้ยครับเบิร์ต เขียนแบบเลเล็กมาก
อืมอืม
ๆ ขนาดนั้นน่ะนะครับ เพราะหลัก ๆ เนี่ย เอ่อ ตัว SICT เนี่ยเขาทำตัว เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่เป็นเรดิโอ อาร์ เอฟ ไอ ดี อาอาร์
อ่าอ่า
เอฟ ไอ ดี อา ก็คือมันจะส่งสัญญาณวิ เอ่อ คลื่นวิทยุออกมา ใช่ไหมครับ เคยเห็นแผ่น แผงวงจรเล็ก ๆ ที่ ที่มันมีแบบเหมือน เหมือนลวดทองแดงออกมา อะไรอย่างเงี้ย เล็ก ๆแล้วบางทีมันซ่อนอยู่ตามหนังสือ
อืมอืมอืม
ในร้านหนังสือเคยเห็นไหม?
ซ่อนอยู่ตามหนังสืออ๋อเอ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 อ
Yes อา แล้วก็ตอน
กันขโมย
เออ ตอนออกนอกร้านจะมีแท่ง ๆ ตั้งอยู่ หรือตาม
อืม
ตาม เอ่อ ร้านสะดวกซื้อโลตัส อะไรอย่างเงี้ย ที่มันมีแท่ง ๆ ตั้งอยู่ แล้วพอเราซื้อของเดินออกไปแล้วร้อง อา ไอ้พวกเนี้ยมันเกิดจากการที่ตัว
อืม
อาร์ เอฟ ไอ ดี เนี่ย ตัวส่งสัญญาณเนี่ยนะครับ มันส่งสัญญาณไปให้ตัวรับ อา เงี้ย ก็คือเขาเอาไว้แบบ <clears throat> อย่างเงี้ย ใช้ คือ คือตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี เนี่ย มันแผงวงจรเนี่ยมันเล็กมาก ๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ทำให้มันก็มีแหล่งพลังงานนะ มีแหล่ง มีเสาอากาศนะ มี Antenna นะครับ ที่สามารถส่งสัญญาณออกไปได้ อา แล้วก็ใช้พลังงานต่ำมาก มันสามารถ generate พลังงานได้เอง อา ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้
เออ
อา ใช้พลังงานน้อยมาก ประมาณนี้นะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ SICT ทำ แล้วก็ เอ่อ ธุรกิจหลักๆ รายได้หลักๆของ SICT เนี่ยมีอยู่ สาม ก้อนนะครับ หนึ่ง เนี่ยก็คือตัว เอ่อ ในธุรกิจเขาเรียกว่ากุญแจรถอะ กุญแจรถอะ อา มันจะมีสัญญาณใช่ไหม
อืม
เวลาที่เรากดปุ่ม อะไรอย่างเงี้ยเออ
อือ ๆ ๆ
แล้วมันมีสัญญาณของมันอยู่ ระยะของมันใช่ไหม เออ พวกนี้นะ แต่เนี้ยไม่ใช่นะ ไม่ใช่ที่กด กด ตัวกดปุ่มไม่ใช่ แต่จะเป็นระยะที่เราอะถือกุญแจรถไปใกล้ๆรถ แล้วเราเปิดประตูได้เลย สังเกตไหม
อือ ๆ ๆ
อา ที่เราปลดล็อกรถได้โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดปุ่มอะ อา ไอ้เนี่ยคือสัญญาณตัววิทยุที่มันส่งไปให้
อาๆ อ๋อ
อา โอเคไหม เออ โอเคนะ ประมาณนี้นะ ก็เนี่ย นี่คือกุญแจ พวกกุญแจสำรองนะครับ นี่คือเขาอยู่ในธุรกิจกุญแจสำรองนะ ที่เป็น Smart Key โอเค อ่า หนึ่ง
อืม
สอง เนี่ยก็คือตัว Animal Tag ไอ ดี ก็คือตัวที่ติดหูวัว อา ตุ้มหูวัว ไม่ใช่นะครับ มันคือแท็ก
อ๋อ
อ่า ที่ติดว่าสัตว์ตัวนี้เกิดเมื่อไหร่ กินอะไร อะไรอย่างเงี้ย อะ ข้อมูลที่ติด ซึ่งในบางประเทศนะครับ คือตลาดใหญ่ของ SICT อะอยู่ที่ออสเตรเลีย เพราะในออสเตรเลียเนี่ย
อ๋อผมเคยดูคลิปจากเนื้อแท้เนี่ยแหละ ที่เขาติดทุกตัวเลย
อา ทุกตัว ถูกต้องทุกตัวซึ่ง
ก็เหมือนรู้หมดเลยว่าแบบ
ใช่
เหมือนเนื้อมัน พ่อเป็นใคร มาจากไหน เลี้ยงด้วยอะไรมา
ซึ่งเขาบอกว่ามันสามารถแบบย้อน อะไรวะ มีข้อมูลย้อนกลับได้ไง ว่าไอ้เนื้อที่เนื้อที่เบิร์ดกินเนี่ย
เออ ๆข้อมูลละเอียดเลย
ชิ้นเนี้ยมันแบบมาจากวัวตัวไหน
อืม
เออ
เออ แล้วมันถูกเลี้ยงมายังไง
นั่นแหละ
ด้วยอาหารอะไร
นั่นแหละ
เท่าไร อะไรเงี้ยครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
อืม ๆ
อา มันเก็บข้อมูลเหล่านั้น โอเคไหม อา เนี่ยคือ
อืม
Animal ไอ ดี นี่คือเบอร์ หนึ่ง Market Share เบอร์ หนึ่ง คือ SICT นะ ที่ออสเตรเลีย
โอ้โฮ
Market Share เบอร์ หนึ่ง อา ซึ่งออสเตรเลียเนี่ยเขาบังคับว่าสัตว์เลี้ยงทุกตัวใน ในออสเตรเลียต้องติด Animal ไอ ดี
อืม
อา โอเคไหมเออ
สัตว์เลี้ยงด้วย
สัตว์เลี้ยงสิ หมายถึงเลี้ยง
หมาแมวก็
ปศุสัตว์สิ ปศุสัตว์ ปศุสัตว์
อ๋อ ที่บอกสัตว์เลี้ยงนะ
อาปศุสัตว์ก่อน ป
<chuckles>
จริง ๆ รู้สึกหมาแมวก็ด้วยแต่ว่าหลัก
ถ้าไม่ห้ามนี่จะ
ๆ คือตัวที่เยอะจริง
<chuckles>
ๆ อะมันคือปศุสัตว์
อืม
อา ปศุสัตว์นะครับ ก็หลัก ๆ ที่ ที่ออสเตรเลียก็จะมีวัว มีแกะ
อืม
มีอะไรวะ ไก่หรือเป็ดวะ เป็ดมั้ง
หมู
อะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ก็เป็นเรื่องของใน <clears throat> ระบบ ไอ โอ ที ใน ใน เอ่อ ภาคอุตสาหกรรม อา ประมาณนี้
อา
อา เนี่ยก็เนี่ยหลัก ๆ สาม ตัว แต่ว่าหัวใจคือเขาเนี่ยเก่งในเรื่องของ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะครับ ประมาณนี้
อืม
แล้วเขาก็จะมีการจ้าง เขา เขาออกแบบ เซอร์กิต แล้วเขาไม่ได้ผลิตเอง เขาก็จะไปจ้างโรงงานที่เป็น โรงงานอิเล็กทรอนิกส์อะ เออ โรงงานอิเล็กทรอนิกส์อะต่างประเทศ ในการที่จะเอา เอ่อ เซอร์กิต นี้ไปเขียนลงบนแผ่น เขาเรียกว่าแผ่น Wafer อา แผ่น wafer อา wafer นี่ไม่ใช่ขนมนะ ไม่ใช่ แต่ แต่เป็น เป็นแผงวงจร อ่า ที่มันแบบสามารถเขียนได้ในระดับความลึกมาก
เออ
ความเล็กมาก ๆ อะ คือชิ้นจริง ๆ อะ หนึ่ง แผ่นอะ แผ่นเท่านี้ สมมุตินะแผ่นอาจจะใหญ่เป็นแผ่นกลม ๆ นะ แผ่นใหญ่ ๆ แบบนี้ แต่ว่าเขามาซอยเล็ก
อืม
ๆ ๆ ๆ เล็ก เล็กนิดเดียว แล้วก็เอาไอ้ชิป หนึ่ง ตัวเล็ก ๆ เนี่ยนะ เล็กมากเลยนะ เล็กแบบชิป หนึ่ง ตัวนี้เล็กขนาดไหนวะ เล็กแบบเล็กมาก ๆ อะ อธิบายไม่ถูก แบบอาจจะแบบกว้างแค่มิลเดียว อย่างเงี้ย มิลเดียวกว้างนะความกว้าง
อืม
มิลเดียว แล้วก็มาวางแปะบนแผงวงจร
อืม
อา ไอ้ที่แผงวงจรเล็ก ๆ เมื่อกี้ที่บอกอะ อา อย่างเงี้ย
อืม
หนึ่ง อา อย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ เนี่ย นี่คือธุรกิจ SICT ครับ ทีนี้วิธีการคือเขาก็ต้อง ถ้าเขาอยากโตเขาทำ ต้องทำยังไง มันมีเงื่อนไขหนึ่งที่เขาเนี่ย
เออๆ
เอ่อ ต้องดีลกับลูกค้าเอาไว้ คือถ้าลูก เขาเป็น บี ทู บี Business นะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาต้องสต็อกสินค้าไว้ให้ลูกค้าอย่างน้อย หก เดือน
อืม
อา อย่างน้อย หก เดือน ดังนั้นธุรกิจนี้จริง ๆ แล้วอะสังเกตง่ายนะ ถ้า Inventory บวมขึ้น เป็นไปได้ที่มีออร์เดอร์
อืม
ออร์เดอร์ใหญ่ตามมา
อืม
เพราะเขาต้องสต็อกสิน ต้องสต็อกสินค้าให้ลูกค้า หก เดือนล่วงหน้า
อืม
อา อย่างเงี้ย มันต้องใช้เงินไงเบิร์ต แต่ว่าเขาเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินในการที่จะเอาไปซื้อ Inventory มากองเอาไว้ ดังนั้นเขาก็เพื่อรอง รองรับการเติบโต ใช่เปล่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะ พูดตรง ๆ นะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะที่ SIC จ่ายปันผลเยอะนะครับ แสดงว่าหยุดโตแล้ว
เฮ้ย ฟัง ฟังดูก็ดูเป็นหุ้นดูน่าสนใจเนาะ
อ้าว น่าสนใจสิ
เออ เพราะว่าโลกอนาคตมัน Data มากขึ้นเรื่อย ๆ อะ
ใช่ ถูกต้อง
อืม
แม่นแล้ว
แล้ว แต่คู่แข่งนี่ก็คือ worldwide เลยใช่เปล่า ใครมาแข่งด้วยก็ไม่รู้
Worldwide เลย อันเนี้ยน่าสนใจ
ได้หมดเลย เออ
คือปกติเนี่ยบริษัทยักษ์ใหญ่ของโลกคือ Texas Instruments อา อะไรเงี้ย ก็คือเป็นเบอร์โลกเลย
เออ
อะไรเงี้ย โคตรใหญ่ เนี่ยคือเหตุผลสำคัญที่ SICT เนี่ยเขาใช้กลยุทธ์นี้ครับ คือเขาใช้กลยุทธ์ Niche Market Niche Market <clears throat> คือ
อืม
SICT เนี่ย เป็น เขาเรียกว่า อันนี้ อันนี้เขาพูดเองนะ อันนี้ ซี อี โอ พูดนะ ดอกเตอร์บดินทร์พูดนะว่า
อืม
เราต้องเลือกกลยุทธ์ว่าเราอะจะเป็นหางสิงห์หรือ หัวสุนัข อา
อืม
ก็คือเขาก็เลือกที่กลยุทธ์ที่เป็นหัวสุนัข ก็คือเลือกตลาดเล็ก ๆ
ก็คือ ก็คือเอาไปแปะที่หัวสุนัข <chuckles> อ๋อ ไม่ใช่
จบแล้ว จบแล้ว
<laughs>
อา ก็คือเขาเลือกแบบตลาดเล็ก ๆ Niche Market มาก ๆอาแล้วก็ไปเป็นเตอร์เนี่ย
อืม
แล้วก็เน้นการวิจัย เน้นการ เอ่อ เขาเรียกออกแบบ อาร์ แอนด์ ดี ที่ทำให้ เอ่อ เพิ่มประสิทธิภาพของตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี อะ ให้มันสูงขึ้น ๆ
อืม
อืม ประมาณนี้ ให้มันตอบโจทย์ โลคัล มากขึ้น อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ ก็คือตอนเนี้ยที่เขาเป็นเบอร์ หนึ่ง ได้ในตลาดที่ออสเตรเลียเนี่ย เหตุผลเป็นเพราะว่าเขามีการ <clears throat> อาร์ แอนด์ ดี อะ สม่ำเสมอต่อเนื่อง ออกเวอร์ชันใหม่เรื่อย ๆ ที่มันพัฒนาขึ้นนะ เก็บข้อมูลได้เยอะขึ้น
เออ
หลากหลายขึ้น อะไรอย่างเงี้ย เก็ตไหม อา
แต่บริษัทเทค
ซึ่งคู่แข่งเนี่ยไม่ค่อยอัปเดต
ทุกบริษัทก็ต้องทำงั้นเปล่า มันก็ต้องพัฒนาตลอดอะ บริษัทเทค
<clears throat> แต่มันอาจจะเป็นตลาด Niche ที่มันอาจจะมีความต้องการที่เฉพาะ นิดหนึ่ง
อืม
อืม
แต่คือพอฟังอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ มันไม่รู้เลยนะว่าเมื่อไหร่ เพราะว่าที่ดูคลิป จากบังโตเนี่ย พี่โตเนี่ย
ครับ
คือฟาร์มที่ออสเตรเลียอันหนึ่งมันใหญ่มากเลยอะ
อ๋อ แต่ถ้าเทียบกับทั้งโลกมันไม่ใหญ่มากขนาดนั้น
ไม่ ๆ แต่หมายถึงแบบ ถ้าเกิดหมายถึงว่าถ้าลูกค้าเขาเปลี่ยนเจ้า สักฟาร์มหนึ่งอย่างเงี้ย
อ๋อ
มันก็
ครับ
มโหฬารเลยสิ
เออ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มโหฬารเหมือนกัน
ซึ่งไม่รู้เกิดขึ้นเมื่อไหร่เลย เลย <chuckles>
อ๋อ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ แต่ด้วยความที่ตลาดนี้มันเป็นตลาดเล็ก ทีมันก็ขึ้นอยู่ว่ารายใหญ่อะจะลงมาเล่นเมื่อไหร่ เบิร์ตบอกนั่นแหละ ถ้ารายใหญ่ลงมาเล่นก็ ชื่อเสียงรายใหญ่มันก็ อืม ใช่ไหม มันก็สูง อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อา แต่ถ้าย้อนกลับไปต้นคำถามเนี่ยก็น่าสนใจ
ไปนะ
เพราะว่า เออ มานั่งคิดดูนะ ถ้าเป็นคน เพิ่งมาศึกษาหุ้นน่ะ ก็คงงงเหมือนกันนะ เออ กำไรโตทุกปี ทำไมไม่ปันผลวะ หรือทำไมปันน้อย เออ แบบถ้าคิดแบบ
พี่ว่าคนงงอีกแบบหนึ่งมากกว่าเบิร์ต
เออ
พี่ว่าคนงงอีกแบบหนึ่งมากกว่า
ควรเลย
คำถามเนี้ย พี่ ตอนที่เบิร์ตอ่านชุ ท่อนแรกอะว่ากำไรโตทุกปี แล้วทำไมใช่ไหม พี่อะคิดคำถามต่อเองในหัวว่าคำถามที่ควรจะเป็น
อืม
ไม่ใช่คำถามเนี้ย มันควรจะเป็นว่ากำไรโตทุกปีทำไมราคาหุ้นลงเรื่อยๆต่างหาก
อ๋อ เหรอ ลง หุ้นลงเรื่อย ๆ ด้วยเหรอ?
ใช่ ลงเรื่อยๆ
อืม แสดงว่ายังไม่ได้ซื้อไง ถ้าซื้ออาจจะถามแบบนั้น
คำถามนั้น <chuckles>
<laughs> ทำไมลงเรื่อย ๆ <chuckles>
ใช่ ๆ คือ <clears throat> ความเสี่ยงของธุรกิจเนี่ย จริงๆแล้วมันมี มันมีหลากหลายเหมือนกัน คือก่อนหน้าเนี้ยที่ราคา SICT อะมันขึ้นไปหนักๆเนี่ย ก่อนหน้าเนี้ย นี่มันลงมาเกิน น่าจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
เออ
เหตุผลเนี่ยเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยเขามีนโยบายที่จะบังคับให้ เอ่อ ปศุสัตว์ทั้งหมดเนี่ย ทุกชนิดเลยเนี่ยนะ ของในออสเตรเลียเนี่ยต้องใช้ อาร์ เอฟ ไอ ดี ไอ้ Animal ไอ ดี Tag นี่แหละนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีคนใช้อยู่สักครึ่งหนึ่งนะ ที่คน คือเป็นแบบ volunteer ก็คือแบบสมัครใจที่จะใช้ ก็แค่สักครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ใช้ อีกครึ่งหนึ่งไม่ได้ใช้
อืม
อ่า นี้ออสเตรเลียเขาอยากเก็บข้อมูล แหม โลกเนี่ย data ถูกต้องแล้วเบิร์ต เขาอยากเก็บข้อมูล
อืม
เขาก็เลยบังคับใช้ แต่ปรากฏว่า <clears throat> หุ้นเนี่ยก็เลยขึ้นมารอแล้ว ก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้
อืม
ราคาหุ้นขึ้นมารอแล้วนะครับ พอ <clears throat> คำนวณต่อได้ว่า โอ้โห รายได้ต้องโตเท่าตัว อ่า
อืม
รายได้ปีเนี้ย กำหนดเดิมคือวันที่หนึ่ง สองพันยี่สิบห้า หนึ่งมกราคม
อืม
สองพันยี่สิบห้า ก็คือวันที่หนึ่ง เนี่ยเนี่ย ต้น ต้นปีหน้าเนี่ย อ่า บังคับใช้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แสดงว่า สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันต้องเริ่มซื้อแล้ว
อืม
ถูกต้องปะ สองพันยี่สิบสี่ ต้องเริ่มซื้อแล้ว อ่า แต่ปรากฏว่าก่อนหน้านี้ไม่นานนักนะครับ <clears throat> เอ่อ ออสเตรเลียออกมาประกาศว่าเลื่อน
อืม
เข้าใจเหตุผลที่ราคาหุ้นลงยัง
อืม
เพราะพอเลื่อนระบบนี้ออกไปปุ๊บเนี่ยมาตรการนี้ออกไปปุ๊บเนี่ย
อ๋อก็ไม่
มันก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วไง โตอะ
อืม
ใช่ไหม เออ เนี่ย เห็นไหมก็จะมีความเสี่ยง
แล้วแล้วเป็นไปได้ไหม พอใช้ทั้งประเทศ อย่างเงี้ย ก็ต้องมีคู่แข่งสนใจแล้วสิ
ก็เป็นไปได้ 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 ที่อาจจะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้น ก็เป็นไปได้
อืม
แต่จะบอกว่าการที่รายได้จะโต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ เอ๊ย เออ ปีนี้กับรายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะค่อยๆเติบโตไปเลย สิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย คือ valuation หุ้นมันก็มีผลเยอะไง เก็ตเปล่า
อืม
อ่า แทนที่จะใช้เวลา หนึ่ง ปี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โตนะ โต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะกลายเป็น สาม ปี ห้า ปี แค่นี้มันก็ลดหลั่นไปเยอะแล้ว อ่า นี่คือสาเหตุที่ราคาหุ้นลงมา
อืม
แต่ล่าสุดเนี่ยเขาก็ไม่ได้พึ่งพิงที่ ที่ตัว อาร์ เอฟ ไอ ดี อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาเจาะตัวตลาดที่เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้น ก็ ก็ดูดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างเงี้ยเป็นต้น ก็คือจริงๆพี่ว่าเป็นธุรกิจที่ดี ธุรกิจที่ดีนะครับ แต่ว่าก็ ก็คิดว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เอ่อ มันก็พึ่งพิงลูกค้า บี ทู บี เยอะ
อืม อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ส่งเข้ามาเพิ่มเติมได้นะครับ เรื่องการเงินเรื่องหุ้น จะได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับคำถามทุกท่านด้วย แล้วก็ขอบคุณที่พลาดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ